ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอในใจไม่มี แค่มีสายลม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ทีมรักมามีแอฟทักษอรแล้วก็ ทีมรักแอฟต่อนะคะ ขอเบรกงานขาวดำของมามีแอฟทักษอรไปก่อนนะคะทุกคนวันนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยใช่ไหม วันนี้แอดอยากจะพูดถึงคู่จิ้นแอฟต่อนะคะทุกคนหลายคนก็เห็นแล้วเนาะว่างานขาวดำของคุณพ่ออนุสรณ์นะคะคุณธนภพก็เดินทางไปให้กำลังใจหม่ามีแอฟทักษอรต้องบอกว่าธนภพเนี่ยคิวงานเยอะมากนะคะวันที่เดินทางมาให้กำลังใจหม่ามีแอฟทักษอรเนี่ยก็บอกแล้วนะว่ามีประชุมเสร็จงานประชุมปั๊บ ปลีกตัวแล้วก็รีบมาเลยนะคะรีบมาฟัง สวดอภิธรรมนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ที่ทำคลิปนะคะทุกคนก็จะมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะนั่นก็คืองานละคร เรื่องใหม่ของคุณธนภพเคาะออกมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแน่นอนนะ ชาวด้อมแอฟต่อแบบแอดเนี่ยพวกเรารอกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วตั้งแต่ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอก็หวังว่าทั้งคู่จะกลับมาเจอกันนะคะ ล่าสุดค่ะคุณธนภพนะคะให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็บอกใบ้แล้วนะคะว่า ละครเรื่องใหม่เนี่ยอยู่กับค่ายพี่แอนทองประสมเหมือนที่พวกเรา คาดการไว้เลยค่ะทุกคนเป๊ะเลยนะคะอยู่กับพี่แอนทองประสม แล้วก็ใบ้อีกว่าเป็นละครแนวพีเรียด ซึ่งถ้าใครที่ตามแอดมาตลอดจะเห็นว่า แอดคิดว่านะคะว่าพี่แอนน่าจะทำ ละครเรื่องอะไรก็คือ ข้างหลังภาพแอดว่ามีความเป็นไปได้แบบอ่ะ แปดสิบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณเพราะว่าคุณธนภพนะคะใบ้แล้วว่า เป็นแนวที่ไม่เคยเล่นเป็นพีเรียดนะคะทุกคนอยู่กับพี่แอน เพราะฉะนั้นข้างหลังภาพ เป็นไปได้แน่ๆแอดเคยทำคลิปแล้วแต่ casting แอดนะคะทุกคนถ้าพี่แอนทำข้างหลังภาพแอดก็บอกว่า นางเอกอ่ะคุณกิริติอ่ะควรจะเป็นแบบมีแอฟทักษอรหรือเปล่าเพราะว่ามันมีภาพที่พี่แอนทองผสมนะคะแล้วก็มามีแอฟทักษอรแล้วก็คุณต่อธนภพไปทานข้าวด้วยกันใช่ไหมพวกเราก็พยายามคิดแล้วว่าแบบ ขอให้คู่จิ้นแอฟต่ออ่ะกลับมาเจอกันอีกสักเรื่องเถอะ ทุกคนสัมภาษณ์คุณธนภพ ไปฟังเอาแล้วกันว่าพวกเราจะได้เฮหรือว่าพวกเราจะได้แบบ เฮ้อจะเฮหรือจะเฮ้ออะ มา เรามารีแคปไปด้วยกันค่ะทุกคน ว่าเราจะเฮหรือเราจะเฮ้อ
เดือนที่
เรื่องใหม่เตรียมเปิดกล้องแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เข้าทางเลย
เขาทางนู้นเลย
เข้าทางนี้ไง
รู้แล้วเหรอฮะ
ยังไงแต่ได้ยินว่า
อ่า
อ๋อได้ยินว่าโปรเจกต์ใหม่ก็กำลัง
ปลายปี
ก็ยังอุ๊บอยู่ดีล้อเล่นล้อเล่น
เอ อ spoil นิดนึง
อ่า น่าจะ น่าจะต้นต้นเดือนที่จะถึงนี้ต้นเดือนหน้าครับน่าจะเริ่ม
ต้นเดือนหน้าจะมีเวิร์กช็อปนะคะ
เวิร์กช็อปกับ partner คนใหม่แล้ว
อ๋อ
สัมภาษณ์ปุ๊บ ดับฝันปั๊บ เวิร์กช็อปกับ partner คนใหม่ partner คนใหม่ ก็แสดงว่าไม่ใช่แอฟทักษอรค่ะทุกคน เพราะแอฟทักษอรคือ partner คนเก่า ธนภพ
ใช่นางเอกคนใหม่นางเอกคนใหม่เป็นไงเรื่องนี้จะน่า
ก็เป็นละครละครพี่แอนเป็นแนวที่ผมไม่เคยเล่น
น่า
อือหือ
นะเดี๋ยวจะพยายามบอกให้เยอะที่สุดนะ เป็น น่าจะเป็นพีเรียดแรกในชีวิต
เป็นพีเรียดแรกในชีวิต เพราะฉะนั้นเข้าเขาไหมทุกคน มีความเป็นไปได้มากที่จะใช่ข้างหลังภาพ นะ แต่นางแต่ partner เป็นคนใหม่นี่สิ พวกเราไม่ได้เฮนะคะ แอฟต่อ พวกเราเฮ่อค่ะ เฮ่อ
แล้วก็ ผมจะงัด shade character ใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วกัน
พี่แอนทาบทามยังไง
ฮะ
พี่แอนทาบทามยังไงจังหวะนั้น
จริงๆถ้าถ้าย้อนจริงๆก็คือเราตัดผมอยู่ข้างกันนะครับ
อ๋อตอนนั้น
ใช่อันนั้นคือจุดเริ่มต้น
เออเออเออ
แล้วแล้วที่พี่แอนไปบอกว่าเดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อนนะแล้วก็หายไปใช่ไหม
อ่า
แต่เราเพิ่งรู้ว่าเขาทำจริงๆนะที่หายไปแล้ววันที่เขากลับมา
เอ อ
ก็คือวันงานบ้านพี่แป้ง
อ่ามาดามแป้ง
ที่เราคุยกันว่าเฮ้ยมีสิ่งนี้สนใจไหม
อื ม ก็น่าจะคุยกันตอนที่พวกเราได้เห็นใช่ไหมคะว่าเขาไปทานข้าวบ้านพี่แป้งกันน่ะ ธนภพเป็นหนึ่งหนุ่มที่อยู่ในนั้นที่พวกเราแบบว่าฟินกันนั่นแหละ ที่ร้องเพลงโต๊ะริมอะฮะ
แล้วเราก็ follow กันมาตลอดแบบเงียบๆ
อื
แสดง
ม
จนจน final
ว่าที่เงียบๆที่ผ่านมาก็คือ
คุยอยู่ตลอด
ยังคุยเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
คือพอจังหวะพี่แอนเอาบอกว่าเอาจริงแล้วนะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
ตอนแรกพี่แอนเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าใช่อ่ะผมใช่หรือเปล่ามันมันมันก็ถูกกลับมาคุยกันแล้วก็ลองอ่านทรีทเมนต์เรื่องโดยรวมอะไรเงี้ย ลองเคาะเคาะตบตบกันดูลองเอาทีมผู้กำกับ ทีมงานเขามาเจออะไรเงี้ย
พีเรียดในความที่ป๋องไม่เคยเล่นมันหนักขนาดไหนสำหรับเรื่องนี้มันใส่ผมถอดเสื้อ
ไม่เลยสำหรับผมคือเรากำลังจะพาคนดูไปสู่พีเรียดแบบใหม่ หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว
พีเรียดแบบใหม่
พีเรียดมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะต้องซีเรียสหรือ ข้อจำกัดเยอะผมว่าเรามาลองทำพีเรียดที่ไร้ข้อจำกัดกันดีกว่า
แต่เขาบอกว่าผู้จัดพี่แอนโหดมาก
อย่าง partner
เราได้รับ
เตรียม
เราได้
ทราบเรื่องนี้มา
ตัวเตรียมใจ
ก็น่าจะตรงกันครับเพราะผมว่าผมก็โหดไม่แพ้
มากน้อยแค่ไหน
โอ้
กันนะ
อุ้ย
โหดมาโหดกลับนี่เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเวลาเวลาทำงานเราจริงจังนะ
อ่า
อ่า
ถามใครที่อยู่กับกองเราเราแบบ เอาร้อยเต็มร้อยทุกวัน
เต็มร้อยจริงเราเกินร้อยด้วย
ปรึกษาปรางทองนะคะธนภพ
เออใช่รู้จริงดิ ครับ
อ่ะ partner คนใหม่ ถ้าเป็นแฟนรู้จะว้าวขนาดไหนยังไงไหมคะต่อ
เอาจริงนะผมยังไม่ทันได้โฟกัสเลยว่าแฟนๆว้าวไหมแต่ผมว้าวก่อนแล้วอ่ะ
นี่
เป็นคนที่
ใครอ่ะ
เฉียวเฉียวกันมาหลายทีแล้วครับ
เป็นคนที่เฉี่ยวกันมาหลายที
แต่มันเป็นการเฉียวที่ คนอาจจะงงเพราะว่าเราเราเกือบจะได้เจอกันแต่ไม่มีคนรู้ว่าเราจะได้เจอ
อ่า
เรารู้กันเองว่าเราจะได้เจอแล้วก็พลาด
นางเอกช่องพี่ใช่ไหม
ฮะ
นางเอกช่องสามใช่ไหม
ใช่สิ ใช่สิ
กลัวมีคนอื่นเดี๋ยวกลัวมีเซอร์ไพรส์
แต่อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้
อ่าอ่า
ขอโทษครับ
เออเออแต่ว่าเป็น
ก็รอติดตามนะ
ครับ
อ่ะ
น่าจะปีหน้ามั้ง ที่จะได้เห็นเป็นรูปธรรม
จริงๆปลายปีนี้ก็ต้องเปิดกล้องแล้วก็น่าจะกลางปีหน้าได้ดู
ปลายปีเปิดกล้องนะคะ
วันบวงสรวง
แต่แบบ official official
อันนี้ฝากคุณทองประสม ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ ไม่ผมก็ไม่กล้าพูดไงผมเออ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เพื่อนๆคะ อยู่ค่ายพี่แอนทอง เป็นละครพีเรียด กับ partner คนใหม่ ดับฝันแอปต่อทันทีเลยนะคะทุกคนรอต่อไปนะคะพวกเราละครแอปต่อ แต่ว่าเพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ดูซิว่า ดาราที่อยู่ในมือของหมอมีเอ้ยไม่ใช่ของหมอมี ของพี่แอนทองประสมนะคะ ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นพีเรียดที่ ที่เป็นละครเอ่อข้างหลังภาพจริงๆ ใครจะเป็นกีรติ ธนภพก็ต้องเป็นนพพรอยู่แล้วใช่ปะแอดไม่แน่ใจนะคะว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่าแต่อันนี้ก็คือเราแบบจับโยงมาจากตอนที่หม่ามีแอฟทักษอรไปทานข้าวกับคุณธนภพกับพี่แอนน่ะ มีแบบเหมือนแบบแฟนคลับของพี่แอนน่ะเขาแบบใส่แคปชั่นแล้วก็ใส่เพลงข้างหลังภาพแอดก็เลยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้พอธนภพมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็เลยมีความเป็นไปได้มากๆที่มันอาจจะเป็นข้างหลังภาพนะคะแต่ว่านั่นแหละทุกคน รอกันต่อไปนะคะแอปต่อ บอกไว้เลยว่า เคมีแอปต่อเนี่ยเป็นเคมีแบบ เคมีที่แอดชอบมาก สำหรับเคมีคู่ของการแสดงคู่นี้นะคะ โอเคทุกคน ไม่ว่าต่อธนภพในหัวใจแม่หมีจะเป็น runner up แต่ต่อธนภพในหัวใจของแอดเนี่ย สำหรับแอฟต่อเนี่ยที่หนึ่งมากๆเลยค่ะเคมีคู่นี้ยังไงก็จะรอค่ะยังจะรอว่าทั้งคู่จะมีผลงานคู่กันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานอะไรก็ได้ถ้าไม่ใช่งานละครขอเพียงให้รู้ว่าทั้งคู่เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็นี่แหละ support ซึ่งกันและกันแค่นี้พวกเราชาวแอฟต่อก็ดีใจแล้วใช่ไหมเจอกันคลิปหน้านะคะพรุ่งนี้ดูดูกล้ามแอด พรุ่งนี้ต้องไปลงกอล์ฟสนามใหญ่ค่ะทุกคนหลังจากที่ train มาสองวันพรุ่งนี้ลงสนามใหญ่เดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมา recap เนาะงานขาวดำแบบนี้ทักโซน ขอเวลาแบบ research หาข้อมูลก่อนนะคะทุกคน